สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้โจอุดรสิพามาเบิ่งซอยจุ๊ครับผม เอาบรรยากาศสดๆ มาฝากครับ จากทางบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เมือบ้านเมือซ่องครับผม ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกครับ ก็มีซอยจุ๊ขมๆ นี่แหละครับ ซอยจุ๊แซ่บๆ งับเข้าไปครับ โอ้โห แซ่บหลาย โจอุดรครับผม งับเข้าไปคำหนึ่ง ยกนิ้วโป้ครับ ฉายาเพิ่น จึ๊บครับ คาแรคเตอร์เพิ่นเนาะครับเนาะ จัดไปครับ โอ้ย ผู้เฒ่าซอย ป๊าบ แซ่บหลาย แซ่บหลายแล้วว่า จัดบักมะระขี้นกหน่วยหนึ่งครับ โอ้ย ขมแฮงแล้วว่า ขมแฮง ขมแฮงเพิ่นว่าครับ เนื้อชิ้นสดๆ ครับผม ก้อยดึกพี่น้อง ก้อยดึก มื้อนี้ก้อยดึก บ่าวออฟหากินหมานครับ เอ้ย คักขนาด ซอย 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 เพิ่นเอามาจากโบกแหน่เพิ่นว่า มาจากโบกแหน่เพิ่นว่า เอามาจากโบกแหน่เพิ่นว่า โบกเข่งๆ เด้อ โบกเข่งๆ สิได้ซอยเนื้อถี่ๆ ครับ บ่าวออฟหากินหมานเนาะเพิ่นว่าเนาะ จัดไปครับผม โอ้ย ซอยเนื้อพี่น้อง มื้อนี้ซอย ซอย ถ้าก้อยเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักขนาด เนื้อสดๆ ครับ โอ้ย ซอยบัดนี้ ซอย นั่งเบิ่งไปนำครับ นั่งเบิ่งไปนำ หิวข้าวไปนำ โอ้ย พุ้นน่ะ มาอีกแล้วบัดนี้ ซดจักคำครับ โอ้ย คุยจักคำเพิ่นว่า เอาอีกคำหนึ่ง เอาอีกคำหนึ่งเพิ่นว่า เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งพ่อ ว่าซั่น อีกคำหนึ่งเพิ่นว่า เฮ้ย เบิ่ง เบิ่งบัดนี้ ผักก็หลายครับ ผักสดก็หลาย พี่น้อง ลาวจวดอีกคำหนึ่งครับบัดนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ลาวสิกินจวดอีกคำหนึ่งพุ้นน่ะ ลูกชายก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ บ่สนใจผู้ใดเลยครับ ลูกชายหล้าเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้อง มา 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 มาจวดนำกันครับ มาจวดนำกัน เอ้ย จัดไปคำใหญ่ๆ พันผักบัดนี้ เอ้ย เบิ่งพี่น้อง แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ พุ้นน่ะ เฮ้ย คักขนาด จัดไปอีกคำหนึ่ง หมากมะระครับ โอ้ ขมแฮงแล้วว่า ขมแฮง แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อครับ ซอยจุ๊ก้อยเนื้อรอบดึกครับพี่น้อง มาเด้อ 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 โอ้ บรรยากาศละคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับ อันนี้เป็นบรรยากาศย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ ผักสดๆ ครับ ผักสดๆ ไปครับพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันครับ ไปกินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาครับ มา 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 ผู้ใดเพิ่นได้กินข้าวเนาะครับเนาะ พุ้นล่ะ เบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำครับ มีฮอดฟอกฮอดไฟ โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือจะมา บ่าวออฟก้อยเด้บัดนี้ บู๊ย พุ้นน่ะ เพิ่นใส่ข้าวคั่วไหมครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป กำลังสิคนลาบเนาะ กำลังสิคนลาบพี่น้อง ข้าวคั่วครับ จัดไปครับผม ใส่หอมๆ เนาะ ข้าวคั่วใส่หลายแซ่บหลายครับ ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ใส่บักพริกหลายๆ สิคนเด้อบาดเนี่ย หมักไว้แล้วเรียบร้อยครับ พุ้นน่ะ เบ้ย เบิ่งเพีย เบิ่งเพีย ทันได้ไปอูเด้อนั่น เดี๋ยวเราจะอูจักหน่อยเนาะ อูจักหน่อยพี่น้อง อูใส่แซ่บๆ จักหน่อย แซ่บหลาย มาพี่น้อง นั่งกินข้าวนำกันกับพ่อใหญ่ครับผม แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ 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 พุ้นน่ะ เบิ่งลาวกิน เบ้ย กินผักไปนำครับ กินผักไปนำ ซอยจุ๊ไปนำ พี่น้องเอ้ย ของแท้ ของแท้พี่น้อง แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ พุ้นน่ะ มาลอยอีกแล้ว โจอุดร มาลอยอีกแล้ว มาลอยอีกแล้ว โจอุดร ลอยอีกคำหนึ่ง แซ่บหลาย คาถือแต่กล้องหลาย เพิ่นบ่ได้กินนำหมู่ โจอุดรพุ้นน่ะ เอาผักมาโซอีก ผักมาโซอีก แซ่บๆ พันผักบัดนี้ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ผักบักตูมครับ ผักบักตูม แซ่บๆ แล้วว่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง กินหลายแซ่บหลายครับ ผักกินหลายแซ่บหลายพี่น้อง มา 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 ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ผู้ใดหิวข้าวแลง ไปเอาเนื้อมาก้อย ไปเอาเนื้อมาก้อย ก้อยเดิกพี่น้อง ก้อยเดิก มาเด้อครับ ก้อยเดิกๆ ครับผม คนลาบ คนลาบพี่น้อง คนลาบอัน โอ้ย จวดครับ จวด จวดคักจวดแน่พุ้นน่ะ เฮ้ย จัดไปครับพี่น้อง จัดไปครับ จัดไป คุยคำใหญ่ๆ ครับ คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับผม เอา จัดไปครับพี่น้อง จัดไป จัดไป